อมไต่าอดูแถวไปกูไม่ดีไ่าวไปกูไม่อืมจะเข้าปาดูหอลวาดูอืมก็ถอนแล้อมกบปเราเราค่ะเารถอมาทำต้อยมาเอานำลูกกับปุ่เล่นเมานำรีมาบัวกับปุระเากระู่ห้าบมากล่มาจมาเล็กขอแห้วมากลอาโปรเล็กขอห ก็ได oh. wow. wow. mm. mm. oh. ้ของบมากะโลมามกะล่ะเออนี่ไป uh ็ัช่นน้พลอป่วยปุอืมอืมเออพ่อปูกันหอเู้่อเอ้าพ่อกั่บพอปู่กันหน่อยยอ้ออตอส้ไปยีอ๋ออออุ้ออ่ไ่พี่ไปปนะจ๊เออแล้ออนตนลาตอ๋ มันอน่บุนิ่งรอใจนี่ใช่บุี่ออกมาเกี่ยวไปขนุแล้ไปลาวกนนี่ใช่ฮะเออนกอคนน้อหม้บุนอลีซีแต่มันนี่ใช่อแกงอยู่น้ำพรอเลกกลอกนอนนันตายแล้วสูบูได้อยู่เลกอยู่น้ำพลอดี่ไะมาบุี่รบก่อนอัมาบุพี่กันนะอืมไหนมาเมียูุ๋งกจ้

หากทานใจกวัานี้อ่ะกบนะกบนะเฮใจใจอ่ากับมึงนะกทานเรบ้าไม่รู้หรอกนี่ใจดูมุนะเฮใจตูนี่ผมรูอาะเอ๊ะนดิสิยะเนี่ยจะไปได้ป่ะเอ๊ะจะไปไอซิว่าล้อมารู้เลอหรืแ่เอาหนูตีแกต่อข้าแกลัวเลยลิลยบอซูอ่าบดี